เช็คอินเรื่องใกล้ตัวสัปดาห์นี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักการบำบัดด้วยสัตว์ ที่มาจากคำว่า Animal Assisted Therapy หรือ Animal Therapy คือการนำสัตว์มาร่วมในโปรแกรมการบำบัดรักษาผู้ป่วย เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ฟื้นฟูสภาพจิตใจ การบำบัดด้วยสัตว์มีประโยชน์มากมายได้แก่ 1. ผลทางด้านจิตวิทยาคือ ช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย เสริมสร้างแรงจูงใจ 2. ผลทางด้านสังคมคือ กระตุ้นให้เกิดการสื่อสารระหว่างผู้ป่วยและผู้ดูแล 3. ผลทางชีววิทยาคือ ช่วยให้สัญญาณชีพดีขึ้น เช่น การเต้นของหัวใจ ชีพจร ความดันโลหิต สัตว์เลี้ยงบำบัดนับเป็นรูปแบบหนึ่งของการบำบัดด้วยสัตว์ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากพอสมควรว่าได้ผลดี โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่สามารถช่วยเยียวยาด้านจิตใจได้เป็นอย่างดีสำหรับในเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือทารุณกรรม ก็พบว่าสัตว์เลี้ยงสามารถช่วยเยียวยาจิตใจได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ให้ทั้งความรู้สึกที่ปลอดภัยขึ้น ให้ความรักโดยไม่มีเงื่อนไข และเด็กยังสามารถสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ซึ่งพบว่าสัตว์สามารถช่วยในเรื่องของการรับรู้สัมผัส เสริมสร้างสมาธิ เพิ่มความไว้วางใจผู้อื่น ให้สัมผัสที่อบอุ่น ปลอดภัย และเป็นมิตร เพิ่มแรงจูงใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องสัมพันธภาพ และการตอบสนองทางอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น สัตว์ที่นำมาใช้ในการบำบัดส่วนใหญ่มักเป็นสัตว์เลี้ยง ซึ่งมนุษย์คุ้นเคยเป็นอย่างดีเช่น สุนัข แมว เป็นต้น หรือเป็นสัตว์ใหญ่ที่เป็นมิตรกับมนุษย์เสมอในความรู้สึกเช่น โลมา ม้า ช้าง เป็นต้น ส่วนสัตว์ที่ไม่แนะนำให้นำมาใช้ในการบำบัดเช่น กระต่าย หมู หนู เป็นต้น มักพบเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆมากกว่า เนื่องจากสามารถอุ้มได้ง่าย และเหมาะสำหรับการอยู่บ้านพักที่มีพื้นที่จำกัด เพื่อที่จะสร้างความผูกพันกับสัตว์ได้ เราจำเป็นต้องก้าวออกจากโลกของตัวเอง และพยายามที่จะสื่อสารกับผู้อื่น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการบำบัดรักษา ในขณะที่สัตว์เองก็มีความสามารถในการกระตุ้นให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น อย่างน้อยที่สุดก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่ง ที่ทำให้เราสนใจสิ่งอื่นนอกจากตัวเราเอง ผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์มีการบำบัดด้วยสัตว์ ผู้ป่วยกลุ่มนี้มักหลงพะวงและระแวงเป็นส่วนใหญ่ ลูกสุนัขที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี สามารถช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์หลุดออกจากภาวะเหล่านั้น นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการกระสับกระส่าย และเพิ่มปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วย ผู้ป่วยที่มีความบกพร่องในการสื่อสาร หรือผู้ป่วยที่เริ่มหัดพูดใหม่อีกครั้ง หลังจากเป็นโรคหลอดเลือดทางสมอง สัตว์เลี้ยงสามารถช่วยกระตุ้นการสื่อสารการพูดได้เป็นอย่างดี ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านอารมณ์และจิตใจ ก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร เสริมสร้างความผูกพันที่ดีได้ ช่วยให้ลดมุมมองในเชิงลบ หรือเลวร้ายที่มีต่อโลกหรือคนรอบข้างได้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีอาการดีขึ้นได้จากสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกัน เนื่องจากช่วยลดความซ้ำซากจำเจในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในเด็กสมาธิสั้นพบว่าสามารถจดจ่ออยู่กับสัตว์เลี้ยงได้นานขึ้น ซึ่งช่วยให้เรียนรู้สภาวะที่มีสมาธิดีขึ้น และในเด็กออทิสติกพบว่าช่วยให้ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพิ่มขึ้น จากการที่นำสุนัขมาช่วยในการบำบัด การนำสัตว์มาร่วมในการบำบัดเด็กพิเศษหรือเด็กที่ป่วยเรื้อรัง อย่างน้อยที่สุดก็ช่วยให้ชีวิตดูง่ายขึ้นและมีสีสัน ความสนุกสนานมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดรักษาในแนวทางหลักได้ดียิ่งขึ้น